จ๊ะโอ๋เป็นเด็กที่ ในสิ่งที่ครูอยากจะฝากนะคะครูอยากจะฝากในเรื่องของ ความคิด ตามทันมันในตัวของเราบ่อยไหมลูกในอาทิตย์ที่ผ่านมา
ก็ทำบ้าง
เอาให้บ่อยขึ้นและบ่อยขึ้นและบ่อยขึ้นนะคะเพราะเวลาอะไรที่มันถูกจัดวางไว้ในกรอบอย่างดีแล้วอะค่ะ มันไม่เคยอร่อย นั้นเมื่อไหร่ที่เราคิดอะไรมันเยอะไปมันจะถูกกรอบทันที นะมันจะทำให้เราไม่หลุดออกมาหนูเป็นเด็กที่ ข้ามความสนุกไปเร็วเกินไป นะคะเหมือนแบบเด็กปุ๊บผู้ใหญ่เลยเด็กปุ๊บแก่เลยนะคะแล้วความบ้าความหลุดความเหลวไหลครูไม่ได้ต้องการให้เด็กเป็นคนเหลวไหลแต่มันมีได้บ้างเวลาทำงานทำเต็มที่เวลาเล่นเล่นให้เต็มที่ กระโดดน้ำบ้าคลั่งอยากจะทำอะไรทำ เล่นให้เต็มเหนียวอันนี้คือสิ่งที่ครูอยากเห็นในตัวหนูเพิ่มขึ้น นะคะแล้วสิ่งที่ครูรักในตัวหนูมากๆก็คือความตั้งใจของหนูเนี่ยแหละ ถ้าหนูจัดบริหารมันได้อย่างดีเวลาตั้งใจทำแล้วทำเต็มที่เวลาผ่อนผ่อนเต็มที่เลยฉันไม่สนใจไม่แคร์อะไรทั้งนั้น นะคะหนูจะมีความสุขมากๆแล้วมันทำให้ครูอยากสอนครูคนไหนก็อยากสอนเด็กที่ตั้งใจ นะคะขอบคุณมากๆค่ะ
ขอบคุณค่ะ